สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กรณีที่ผมจะมาพูด ต่อมานะครับ ก็คงจะเป็นเรื่องของ ยูทูบเบอร์ ทุกท่านนะครับที่อยู่ ข้างลุงพลนะนะ นะครับ ที่มีการ ล่าลายมือชื่อนะครับ แล้วก็ไป อะไรอ่ะศูนย์ดำรงธรรมดำรงธรรมใช่ไหม เพื่อที่จะขับไล่ยูทูบเบอร์นะครับ ที่จริงแล้วถ้าตามกฎหมายรัฐธรรมนูญเนาะนะครับมันก็มีสิทธิเสรีภาพ ของเรานะครับซึ่งเราเป็นเจ้าของประเทศนะ ย้ำนะครับว่าพวกเราทุกคน มีสิทธิ์นะในประเทศนี้นะครับ ที่จะสามารถเลือกที่อยู่อาศัย ที่ไหนก็ได้ นะครับ แต่ก็ต้องไม่ไป สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นนะ ในกรณีของ ยูทูบเบอร์ที่อยู่ ที่กกอกนะ ที่มีเรื่องมีราวกันนะครับ โดยหลักแล้วนะครับ การที่จะขับไล่ยูทูบเบอร์ออกไปเนี่ย นะ คนที่มีอำนาจนะครับ ก็คือ คนที่เป็นเจ้าของที่อยู่อาศัย นะครับ เจ้าของโฮมสเตย์เจ้าของ อะไรอ่ะ รีสอร์ทกระต๊อบกระท่อมที่ไปเช่าอยู่นะนะครับ คนนั้นนะมีอำนาจ นะ ที่จะไม่ให้อยู่ก็ได้นะครับ แต่ คนที่ อยู่ในหมู่บ้านอย่างเงี้ยนะครับ รู้สึกหมั่นไส้แล้วจะหาเรื่องมาไล่ออกเนี่ย มันก็ไม่ได้นะครับ แต่คุณมีสิทธิ์ที่จะไปดำเนินคดี ของยูทูบเบอร์นะนะครับ ที่เขาไป กล่าวหาว่าร้ายคุณอะไรอย่างเงี้ยนะครับข่มขู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ ที่ไปแจ้งความไว้นะที่ผมดูนะครับที่ไปร้องที่ศูนย์ดำรงธรรมนะ นะครับ ถ้าเขาไปกระทำการอย่างนั้นอ่ะไปละเมิดสิทธิ์คนไปถ่าย ถ่ายวิดีโอถ่ายอะไรไปขอสัมภาษณ์ทั้งที่คุณไม่ ยินยอมนะ เขาเรียกว่าการยินยอมหรือไม่ยินยอมนะ ถ้าเรายื่นไมค์ไปนะครับยื่นไมค์ให้ไปใส่ปาก ถ้าคุณไม่ยินยอมคุณก็คุณก็ไม่ต้องพูดนะ แต่ถ้าคุณพูดเมื่อไหร่ถือว่าเป็นการยินยอม เขาเรียกว่าการสมคบนะสมคบคิด ร่วมกันแล้วล่ะ นะครับกฎหมายมันก็จะมี อะไรให้เรา คิดมากมายนะครับว่าอย่างกรณีของการลักทรัพย์อย่างเงี้ย เหมือนของเหมือนของลุงพลนะนะ ที่ไปแย่งไมค์เขาเนี่ย นะครับ ไปขอจับไมค์นะ อย่างที่ทนายรัชพลพูดแหละว่าแกคงจะไม่แย่งมาแล้วก็มา เอาไว้ร้องคาราโอเกะที่บ้านแกหรอก แกก็คงจะ บวกกับอารมณ์ หงุดหงิดนิดนึงแล้วก็อารมณ์อยากจะหยอกนะ ก็เลยดึงไมค์มาเพื่อที่จะมาถือเองเพราะแต่ก่อนก็ ล้อเล่นกันประจำนะยกที่หมอปลามาด้วยนะ นะครับ ก็เอาไมค์ของเอา อะไรอะสื่อพวกเนี้ยนะอมรินทร์ไทยรัฐอะไรพวกนี้ไปถือ สัมภาษณ์กันเองนะครับ เนาะเอาไปสัมภาษณ์นักข่าวด้วยซ้ำไป แกก็คงจะคิดประมาณนั้นนะครับ แต่ทางโน้นก็ ก็เรียกว่า เล่นแรงนะ นะครับ ก็เลยทำให้เกิดเรื่องเกิดราวมา กลับมาเรื่องของสิทธิ์นะนะครับสิทธิเนี่ย การที่คนเราจะเดินไปไหนมาไหนเนี่ย หรือว่าการถ่าย ทำของยูทูบเบอร์เนี่ย ถ้าเจ้าตัวเขาไม่ยินยอมนะครับไม่อนุญาตให้ถ่ายไม่อนุญาต ให้เอาไปลงอะไรอย่างเงี้ยเราไปลงก็ก็ถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิ์เขา นะครับเขาก็อาจจะฟ้องร้องเรากลับมาได้ เนาะ นะครับอันนี้ก็ต้องพูดกันถึงเรื่อง สิทธิ นะครับสิทธิของพวกเราด้วยสิทธิเสรีภาพนะครับว่า ก็อย่าไปละเมิดสิทธิ์เขานะครับ อย่างสถานที่เหมือนกัน บางที่เขาก็ไม่ให้ถ่ายภาพนะไม่ให้ถ่าย วิดีโอนะครับ อย่างกรณีของ คุณ บินบรรลือฤทธิ์นะก็โดนมาแล้วนะครับเรื่องที่ไปถ่ายที่วัด จะไปบูชาไข่แล้วไป ไลฟ์สดอะไรอย่างนั้นนะ อันนั้นก็ถูก ถูกฟ้องนะครับฟ้องร้องนะเขาไม่ให้ถ่ายก็ไปถ่ายอะไรอย่างเงี้ย ยกตัวอย่างให้ฟังเนาะนะครับ แต่ว่าถ้าเรื่องของการที่จะไปไล่เขาออกจาก ตรงนั้นตรงนี้นะครับซึ่งเขาก็เป็นคนไทยเหมือนเราเนี่ยไม่ใช่ แรงงานข้ามชาตินะก็ก็ ก็ไม่มีสิทธิ์นะครับสำหรับบุคคลอื่นที่ไม่มีอำนาจ จะมีอำนาจไล่ออกจากพื้นที่ได้ก็คือเจ้าของ รีสอร์ทเจ้าของคอนโดเจ้าของอพาร์ตเมนต์ อะไรอย่างเงี้ย นะครับ แต่การที่จะให้เขาออกก็ต้องมีระยะเวลาให้เขาเตรียมตัวด้วยนะครับ ไม่ใช่ไปขับไล่เขาเหมือนหมูเหมือนหมานะ ก็คงจะฝากไว้ประมาณนี้ นะครับ สำหรับ เรื่องของ ยูทูบเบอร์ นะครับที่อยู่ กกอกข้างกับ ร่วมกับลุงพลนะนะนะครับ ว่า มันจะต้องเป็นเช่นไรนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ มืดแล้วนะครับในคลิปต่อไป นะฮะ ขอบคุณมากสวัสดีครับ